คลิปเปิดนี่ โอเคเปิดแล้ว โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะสำหรับเกม Roblox นะหลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน <sighs> ไงทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่าไม่ได้เล่นนานเลยนะคิดถึง วันนี้มาอยู่ในแหนพิกกี้นะผม วันนี้ผมจะมาสอนทำ secret ใดอันหนึ่งเนาะ ซึ่งมันเป็น secret ที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควร โอเค งั้นนี่เลยครับนี่ให้ทุกคนกดไปที่รูปหนังสือนะ แป๊บนึงถอยหลังก่อน นี่ครับทุกคนมันจะมีหนังสือสองเล่มใช่ไหมถ้าทุกคนกดมาที่ รูปหนังสือ ทุกคนถ้าทุกคนกดมาปุ๊บใช่ไหมมันจะมี book 1 book 2 book 2นี่ผมจะไม่กดนะ เราจะไปที่ book 1คือ book 1คือเราต้องเป็นการเก็บรูปภาพมาในแต่ละแหนบเนาะถ้าเก็บรูปภาพครบปุ๊บมันจะได้ตัวละครพิกกี้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพามาให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับทุกคนคือมันจะเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นพิกกี้ตัวสีดำสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะ มันชื่อพิกกี้อะไรสักอย่างเนี่ย ผมเป็นคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แต่รู้ก็น่าจะอ่านออกเนี่ย ซึ่งมันก็มีคนหลายคนนะที่ทำคลิปสอนวิธีเอาตัวละครพิกกี้ที่ ไม่มีให้ซื้อนะ มันก็มีหลายช่องเลย ส่วนเกตที่เขาสอนวิธีตามหากระดาษผมจะยกให้ช่องนี้เลยนะผมจะยกให้ช่องนี้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เขาไว้ใต้คลิปนะ โอเคงั้นไปต่อครับ ผมไม่ถึงผมจะทิ้งลิงก์คลิปนี้ไว้ให้แล้วกันนะเป็นคลิปช่องของเขานะครับ โอเคงั้นไปต่อเลย ไปคิดนะครับ ซึ่งในตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวละครลับเลยนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งผมพิมพ์ชื่อมันไปละ เดี๋ยวไปเข้า Google แล้วกัน Google ยุทุกอย่างนี่ครับจะเป็นตัวนี้เลยนะเป็นตัวบอสของในพิกกี้เลยนะครับเป็นตัวบอสใหญ่เนาะ บอสใหญ่ที่สุดแล้ว ไม่เท่าเทียบกับมิสเตอร์พี ซึ่งมันจะมีด้วยกันสองร่างระหว่างร่างมีศาสตร์กับร่างแรกนะครับ ร่างแรกก็จะเป็นคนปกติเลยนะครับ ซึ่งการที่เขา อันนี้ผมขอนึกไว้ก่อนนะเขาเหมือนนักสะกดจิตยังไงไม่รู้นะครับ ไอ้บอสตัวนี้ผมเคยเจอใน Book Two มาก่อนนะผมเคยเจออยู่บางครั้งหนึ่ง แล้วท่าโจมตีของมันก็โหดมากคือเป็นการจับขึ้นแล้วก็ยกแล้วก็ทุ่มกับพื้นแล้วก็ทิ่มตายอ่ะ คือ skill มันเท่มากทุกคน ส่วนไอ้พิกกี้ที่มันตัวสีดำก็คือลูกน้องนะครับ อันนี้เป็นบอส เป็นลูกน้องของมัน พิกกี้ มันจะมีหลายสีด้วยกันนะครับ ปึ๊บ ส่วนตัวที่เราจะต้องทำ secret เก็บกระดาษให้ครบ แล้วก็ถึงจะได้มา มันจะเป็นตัวที่เปลี่ยนสีเป็น rainbow นะครับ เปลี่ยนสีเป็น rainbow เลย ก็มีหลายช่องนะ นี่ครับ ตัวนี้เลย คือถ้า skill การฆ่าของมันเท่มาก นะผมจะพามาให้ดูการฆ่าของมันเลยกันเนาะ อันนี้ผมปิดเสียงอยู่นะ โอเค ผมจะเข้าช่องนี้มานะ ผมจะให้ดู jump scare ของมันแล้วกันว่า เท่แค่ไหน อันนี้ผมยกให้ช่องนี้เลย อย่าลืมไปติดตามช่องนี้ด้วย ไม่ทิ้งลิงก์นะ เพราะว่ามันก๊อปลิงก์อีกทีนึงไม่ได้ นี่ครับ เนี่ยมันคลานมาเลย ดู เอ้ย จับ ตุ้ม แล้วทิ่ม เออ คือท่ามันอย่างเท่อะ คือไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ โอเค แค่นี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่คือการสอนขั้นตอนนะครับ โอเค งั้นเราไปช่วงขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ทุกคนต้องเข้ามาในพิกกี้ภาคแรกเลยครับ ข้อที่สองครับ ทุกคนต้องเข้าไปใน chapter 1ของพิกกี้นะครับ แล้วทำการตามหากระดาษให้ครบเลยนะครับ ส่วนถ้าทุกคนไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับว่ากระดาษไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนบ้างครับ ผมจะทิ้งลิงก์ช่องที่ผมบอกไปตอนแรกเลยแล้วกันครับ ที่ผมบอกไปแล้ว ผมก๊อปลิงก์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ลิงก์ใต้คลิป โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทุกคน ถ้าทุกคนเก็บกระดาษครบใน chapter 1เสร็จแล้วของพิกกี้นะครับ ทุกคนจะต้องไปต่อที่ chapter 2นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไปที่ chapter 2เลยใช่ไหม ก็ไปเก็บกระดาษเหมือนเดิมเลย แล้วก็ทีละรอไปทีละ chapter chapter พอคุณเล่น พอคุณเก็บกระดาษครบด่านในพิกกี้ภาคแรกใช่ไหม มันจะได้ตัวพิกกี้ตัวสีดำหลายสีนะครับ โอเค สำหรับ